ไปบ่ายโมงก็พอว้ายไม่ได้แล้วครับ
ในเมื่อมีคนมา ข้างบ้านมีคนมา เด็กๆจะเป็นแบบนี้
ลูกหลานทั้งนั้นเลย
กลัวกันแอบ แอบดูเลย แอบ หาที่แอบลูกหาที่แอบ
ไม่ทำให้ออกมาละ
เพื่อนบ้านเขามาแล้วคุยคุยกันเสียงดัง
ตอนบอก ไม่มีงาน
กลัวมาก
จริงๆจริงๆก็ตรงมา
กลัวมากเลย กลัวมากเหรอลูก
ตอนน้องไอ้ไอ้พี่สิ
มาหาแม่มา มาลูกมา กลัวมากลูก กลัวมาก โอ้ กลัวมาก กลัวมาก โอ้ มาหาแม่มาลูกมา มาหาแม่มา
เดี๋ยวลงไปด้วย
อันนี้กลัวใครไม่เป็น อันนี้กลัวใครไม่เป็น อืม กลัวมากเหรอลูก โอ้ อืม มาลูกมา หาแม่ หาแม่ โอ้ มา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 อ๋อ มาลูกมา มาหาแม่นะ หาแม่นะลูกนะ กลัวเหรอลูก หนูกลัวเหรอลูก
ไม่ผมไม่ไหวเลย
แม่ต้องกอดไว้ กลัว โอ้ กลัวเหรอลูก กลัวเหรอลูก กลัวมากเหรอลูก โอ้ ถอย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  กลัวมาก กลัวมาก โอ้ กลัวมากเหรอลูก อืม แม่กอดไว้ กลัวมาก
นะไอ้
เขาเสียงดังกันเหรอลูก
แต่ไปนู่น
เขาเสียงดังกันเหรอลูก
เป็นเด็ก
อื
ก็เลย
ม
โอนบ้านให้
แม่รัก แม่รัก แม่รัก
กูต้องไปด้วยเนี่ยโอนอ่ะ
อืมจะเงื้อคอเลยเหรอลูก โอ้จะเงื้อคอเลยเหรอลูก โอ้ กลัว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  ไม่กลัวนะลูกนะ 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 อืม แม่กอดอยู่นะลูก แม่กอดอยู่นะ
เอาเดือนเมษาบ้าน บ้านนู้นเสร็จ แล้ว